ตอนนี้พ่อก็ต่อที่กรองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่สองตัวเลย
ดูแผนที่ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
FarisFun Channel ใช่แล้ววันนี้น้องก็จะมารีวิวที่กอง บ่อปลานะครับ
โอ้ที่กรองบ่อปลาเหรอครับ อยากรู้จังเลย เป็นยังไง
เทน มีปั๊มด้วยนะครับ
โอ้มีปั๊มด้วย
ฮะอุปกรณ์ในกล่อง ตู้กรองปลานะครับนะครับ ก็จะมีใยแก้วนี่นะครับใยแก้วแล้วก็จะมี ถังกรองนะถังกรอง อันนี้เป็นถังนะครับภายในถังก็จะนะครับมี ตัวสายน้ำนะครับ สายน้ำตัวนี้เราจะไปต่อกับตัวอ่างปลาที่เราไปรีวิวกันคราวที่แล้วนะครับ อันนี้คือต่อเข้าตัวปั๊มนะครับ ต่อเข้าตัวปั๊มนะแล้วจุ่มลงไปในอ่างปลานะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ไบโอบอลนะครับไบโอบอลนะครับ ตัวนี้คือคาร์บอนนะครับกำจัดกลิ่น
โอ้มีผงคาร์บอนด้วยเหรอคะพ่อ
นะครับ มีคาร์บอนด้วยครับ นะครับ แล้วก็ดูดพวก เศษต่างๆนะครับ อันนี้คือนี่ครับดูอันนี้คือซีโอไลท์นะครับซีโอไลท์นะครับ เป็นหินที่ มีรูพุนใช่ครับ
อ๋อเป็นหินเหรอคะพ่อ
ชั้นล่างสุดก็จะเป็นอะไรเป็นซีโอไลท์คือตัวนี้นะครับซีโอไลท์ใส่เข้าไปเลยนะครับอย่าไประวังอย่าไปอุดทางน้ำออกนะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไร ตามด้วยคาร์บอนนะครับ
ตามด้วยผงคาร์บอนนะคะ
ตรงคาร์บอนเราต้องเก็บถุงพลาสติกออกก่อนนะครับ แล้วก็ไปล้างเรียบร้อยนะ ตอนนี้ใส่สาธิตที่ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอะไร ไบโอบอลคือตัวนี้ต้องแกะถุงพลาสติกก่อนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ใส่เข้าไป
ค่ะค่ะ
นะต้องไปล้างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนจะ กรอง แล้วก็ต่อไปก็ใยแก้วคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องตัดให้ได้ขนาดแล้วก็ใส่เข้าไป
โอ้ยายแก้วนี้นะคะ
ต้องระวังอย่าไปอุดตรงทางน้ำเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะ
น้ำเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
น้ำเข้าไม่ได้ในนั้นนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ตัวปั๊มเป็นยังไง นี่คือตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มที่มากับตัว ถังกรองนะครับ เป็น submersible ปั๊มนะครับ เป็นปั๊มจุ่มตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็จะมีตัวอะไร นะครับ ตัวปั๊มตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับสายนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้แล้วก็ จะมี ตัวนี้เป็นตัวกรองนะครับตัวนี้ตัวกรองนี่อย่างนี้นะครับ นะตัวนี้ตัว เป็นตัวกรองนี้ นี่ต่อเข้ากับตัว
ตัวสายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนี้นะ เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วตัวนี้ก็จะจุ่มในน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สายนะครับ สาย ต่อเข้าตัวนี้นะครับ
เดล
สองตัวนี้แล้วก็ออกมา อยู่เหนือน้ำนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือถังกรอง อ่างปลาใหม่ของเรานะครับนะ เพื่อให้น้ำสะอาดตลอดเวลาปราศจากตะกอนนั่นเองนะครับ
อ๋อทำให้อ่างปลาใสเลยใช่ไหมคะพ่อ
ให้ปลามีสุขภาพดี ใช่ครับ
ตอนนี้พ่อก็ต่อที่กรองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่สองตัวเลย
ดูแผนที่ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ สวยงามเลยนะคะทำให้น้ำของเราสะอาดใสมากๆเลย นี่ไงบ่อปลาคาร์ฟเราก็มีนะคะ นี่ตรงบ่อปลาคาร์ฟก็มี ปลาคาร์ฟว่ายไปว่ายมาใหญ่เลย นี่ไง นี่นะคะ โอ้มีที่กรองหมดทุกบ่อเลย ว้าว นี่ น้ำใสมากเลยนะคะ
วันนี้น้องก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องพตาครับ สวัสดีครับ
เย้ โอ้ที่กรองน้ำเยอะแยะ เลยนะคะ
I love you.
I love you เลยเหรอ โอ้